ตัวนี้ก็มา
ได้เวลาพอดี
ตั้งแล้วก็แล้วไป
เป็นมันใหญ่
นะ
เนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใส่ไปพวกมันเป็นพิธีดับแล้วก็แล้วไปมันล่มใส่
ที่ ยกเสาเอกเสาโทโรงซ้อม
พูดอันไหนที่มันล่ม ปล่อยก็ได้ดับไปถือว่าหายไปทั้งเคราะห์ทั้งเสกทั้งโรคทั้งไข้ให้มันดับ
ยังนานแล้ว
เอาไหม โครงสร้างแข็งเลย
เก็บ
ได้เลยความว่าสิบสองเลย
ว่า จับ จับไปผมแป๊บนึง ผมบนถนัดแป๊บนึง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยว ลงจากของเดี๋ยวแป๊บนึง เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะปโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอะระหังพุทโธธัมโมพุทธิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังภะคะวันตังปฏิเมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ลมแห้งเนาะ
ธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อะละ สาธุเด้อแม่ธรณีเจ้าผู้ผมน้ำลาสนองแม่สถิตอยู่ห้องพุ่มพื้นมนุษย์สามสิบตัวผู้ขาก็ขอกล่าวคำอัญเชิญพ่อลวงเกินพ่อเมตเสียถ้ำข้องเขาลูกขอเอาผ้าหวานพร้อมขันหาขอคำมาย่าแม่ขอเอาหัวสีกำไข่คำคุ้นนุนทรงขอปลูกเงื่อนบนนี่อาศัยส่วนเพิงเย็นความจำเป็นลูกขอยับขอใหญ่ว่าแม่นขวมแม่นไก่ยกมือไหวบอกกล่าวแม่นว่าใหญ่เอาละมันดับไปทางมันนะแม่นว่าง่ายไปนั่นบ่ให้ไกลห่างเพราะว่าบ่อนไส้ข้าได้ตกบางมากกับพ่อแล้ว
ลมแห้ง งั้นหรอก อืม
ขอเอาหัวสิกรรมให้ลูกหลานพ่อขออยู่พ่อเลยเลี้ยงลูกเต้าเจริญขึ้นใหญ่สูงที่ทำบุญสั่งอานิสงส์น้ำทรงตักบาตรและนาดย่ำถึงเจ้าย่อแม่เฮาขอมีลูกหลานมีความสุขงมเจริญเมื่อนาอันว่าโพ้ยไฟตองอันตรายจะได้มาผ่าขอให้สุขอยู่ล้นมวลความสู่สุขคนก็ขาเทินตัวนี้เอาไว้
นี่
ว่าง ทิศผางตัวนี้
เสาเอกเสาโท
ตัวนี้ก็ว่างไปติดผังตัวนี้ละเออที่ผังผังอยู่นี่ว่างนี่ละตัวตัวนึง ติดกำแพงเลยลูกตรงทั้งนี้ก็ไว้ตั้งติดกำแพงทั้งคนติดผังตรงทั้งคนตัวนี้ไปพุ่นอ่ะจุดบางเฮียนก็บางกระเจ้าอยู่คนเด้อลูกเด้อ คนละมาสุดคนละ
ไปสองมุมเออไปเฮ็ดเป็นมุมเอา
เออ เออจุดสี่ให้ว่าให้สี่ทิศ
สี่ทิศน่ะเออ
เออเอาไป ไอ้ลามาไปเรียนนึงเออ
สี่ทิศจะไว้น้ำกันเด้เออ เออผู้นึงเอาพุ่นผู้นึงเอาพุ่นบัด
เออไอ้ลามานี่ถ้ากันเจ้ากันนี่จ้างนี่เจ้านี่ไปพุ่นเลยมันเออไอ้ลาไปทั้งนั้นเออไอ้ลาไปทั้งแจทั้งนั้น
พุ่นแล้วมุมมุมพุ่นแล้วพุ่นครับ
แจนั่นไหมลูกนะแจตรงทั้งนี้ไหม
สี่ทิศเนาะ
เออเอาไปแจเออแจทั้งนี้เลยทางกำแพงตรงนั้นเลยเลยนั่นน่ะทิศตะวันตกเออนั่นละ
ครับ
นี่ลาว่างนี่ก็เอาไปว่างพุ่นสุดพุ่นอันนึง เอาบัดนี้ เอาว่าสิไปเฮ็ดอันนั้นให้แล้วเออมา อันนี้ไปพุ่นมานี่ ไปปลูกอักปลูกไส้
ปลูกใส่
ห้ามข้ามเสานะลูกห้ามข้ามเสาข้ามไม่ได้
ได้ละ
เออบ่คำใดอยู่บ่ท่านได้ปลูกอ่ะ
บ่ไม่เดี๋ยวเขาจะผูกแล้วห้ามข้าม
เออคันปลูกมัดจังคำบ่ได้คันบ่ท่านปลูกมัดคำได้อยู่ลูกแก้ว อืมมันปลูกมัดแล้วจังคำบ่ได้
เอาเนี่ยมาผูก
เอาเอาเอาสาดมานี่ละมาบ้านปูนี่รถ
จับไม่ดูบนถนัด
หากนำตัว
มันกล้วยปลอม
ว่าแม่นอันเฮ็ดบุญเฮียนเนาะ อันนี้ต้องเอาหากพร้อมกล้วย คันบุญเฮียน
อืม
นี่แล้วล่ะนั่นน่ะ
จังบ่เอาหากนำ
มีฮอดที่ดินพร้อม บวกตาผู้ใหญ่บ้านแต่บ่เห็นหูแต่ตาบอด
<laughs>
พัก
เป็นไหมพอ
ได้ไปเลยนี่
ยัง
ได้ไปนี่
เอาเงินใส่แม่เอาเงินใส่แม่
เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม
เอาใส่ปลาโดเด้เด้ใส่ปลายีน
เออคำพูดตัวเอาใส่
ใส่ปลาโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พาไปเอาอยู่แม่เดี๋ยว
นั่นลงหูมันนี่
เอามาใส่
เออใส่
เอาใส่เขาได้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 ใส่กันง่ายๆครับ
ใส่ในใส่ไหม ใส่ในใส่นี่
เอามาใส่
ไปใส่อยู่ไปใส่น้ำอยู่
เอามาใส่มาใส่ นี่ก็จังผูกคนมาเอาเป็น บัดเบิดจะไปคว้าง
ใส่เงินล้าน นะ พูนอีแม่
มันมาเฮงๆปังๆให้ได้มาร้อยล้านพันล้านเด้อ
มันนี่มัน
สาธุเป็นยังบุญ
มื้อนี้มื้อฉันวันดี
สาธุ
ไปไงเอาใส่เอาใส่
จ้าจ้า ป้าตัว
อัน
โอ้ผู้ยามใส่ก็อยู่คักแถว
ว่า
โอ้ยผมสิผมสิมายามเอาดอก
ว่า จ้าจ้าจ้าแม่
หลายหลายเด้อ
โยโย่เยงเยง
เออ
โชคโชควันหมาโยโย่เยงเยงป้าทั่ว
มื้อนี้สิบ่ไปใส่ดอกสยามไส้
บ่ นี่ตาปลาโด ยามใส่อย่างเดียว
ครับ
เอามาแม่
วันนี้มือยำใช้อย่างเดียว
บอกว่าเตรียมไว้เตรียมไว้
เนี่ย
บ่ได้เตรียมยากแล้วบ่ได้ยาก
อันจังสี่แม่ใส่ถุงแม่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เจ้าได้จังสิเจ้า
เอาเอาเอาไม่พูดได้ <laughs> มาพี่
เจ้าอันใหญ่เจ้าก็ได้ใหญ่เด้อ
เอาเอา เอาผู้ใด
กล้วยกล้วยต้นเนี่ย
เอาบ่มี
นี่ข้างหลังนี่พอ
เอาไปดองเบิ่งผู้ใดบ้าน
เอาพอเอาใส่นี่เลยบ่
โอนเลย
โอ้ยโอ้ที่ดินมันออกตรงไหนซอกออกต ลูกละนี่นี่นี่มีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไส้เกิดก่อนแม่มาแล้ว
เห็นดุนออกตรงนั้นตัดออกเลยละ
ใช่ล่ะ จุงกระจุงกระท่านประธาน
มองปะโอน
บอกโปรดตึกกบเกลีย ไปไหม
บริเวณตาใส่
แว่นตาดิอยากได้แว่นตาก็บอก ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ ลูกไส้คนใหญ่เกิดก่อนแม่เจ็ดปีแล้ว อ่อนแหลม
ลวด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 
สร้างมีหลวดว่าสร้าง
พี่ดูมาเลยครับพี่ดู
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายก
ท่านประธานที่เคารพรัก
มีหลวด
มันแดนลุ่ม
ทั้งเขาทั้งว่าสดใส
ได้มือ แม่แม่แม่เด้อ
นี่วันแม่
แม่ดิแม่ดิเออแม่แม่
แม่แม่
กาออก
พี่น้องพี่น้อง นี่เมื่อนี้ประธานบูได้ยินได้ยินข่าวยินข่าวประธานบูมาเลยบ่หาตะเซิดตะเส้น
ฟังแม่ดีๆนะแม่บ่ยัง
อย่ามาลวงรับประชาธิปไตย
เออแม่ได้ลูก
แม่ได้หนู
แม่จ๋าแม่อยู่ไหน ลูกจากเขา
มาแล้วมาแล้วขี้ไอ้ลวดมาแล้วนะ
ลูกก็จะว่าลูกอีหยังลูกค่ะลูกแม่เนาะ
ไอ้บ่รวด
จะแม่ได้ ลูกที่บาทที่บ่
ท่านประธานมาพอดี เออ
เห็นเหรอ
ลูกไส้แนวนี้
ม่วนเขาก็แค่กีฬาสีได้เลย
ผู้ได้ถามเลย
บ่มีคนถามบ่มี
แสดงนี่ เอ่อแห่กีฬาสีนี่นักกีฬาผาดโผน
โอ้เดี๋ยวดอนเดี๋ยว
ผาดโผน
สันวันดีครับยกเสาเอกเสาโทลงเสา
นักกีฬาผาดโผนเนี่ยเข้าใจวะ หัวหน้าหัวหลัง
เปิดงานเปิดไป
เอาเดี๋ยวนี้ลวด
เบิ่งแต่
เหยียบซะ
กีฬาเนาะเป็นตะผาดโผนยังไง
อย่าเบาแห้งหลายพอภาพเราสับสน พอภาพเราสับสนจะตั้งใจ
เงียนได้ล่ะผมปาดว่าเงียนนั่นหรอ
เอาเสียว่าแค่ยังนี่
มือมือถือ ขากล้องเขาหล่นรู้
กล้องรู้เลยว่า
เอาว่าหัวเปียก
ในเวลาเก่านะ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้ว
เอามาเอาตัวนี้บ่ท่านมัดใส่มัดใส่ไม่ได้
อย่าไปโซโซแนวเพียไปโซยังแนวนั้น
เอาผู้สิเฮ็ดตัวผู้เฒ่าเว้ย
เออเฮาก็นักผู้เฒ่าล่ะเบิ่งตัวอย่างน่ะเห็นว่าหาเจ้าผู้เฒ่าบ่มี
โอ้ยนี่แต่ไอ้นี่เฒ่า
บัดนี้ สืบยอดแท้แนว
ไอ้นี่เฒ่า
กำลังสอนลูก
ไอ้บ่เป็นก็ต้องเฮ็ดเป็นแล้ว
เป็น
อันแนว
เป็นแต่แนวอยู่
บ่บอกนั่นเฮ็ดดีโพด
เป็นแต่แนวอยู่เทิงฟ้าพุ่น
เอาบักดีบักดี
สวัสดีเด้อจ้าหนูขอร้ายให้บักเติง
เออ
บักเติงมันรักสุด
ผู้ใดผู้ใดบอกมานี่ผู้ใดบอกมานี่
เอาก็มีผู้บอกอยู่ละ
คนมา
แม่คือว่าอุสันแม่
คนมา
อาจารย์กันได้เนี่ย
คนมา
เอาไปหยังเอาไปเติมบ่
จำตัวแม่ผู้ใดสิฆ่าผู้ใดสิซื้อเมียกูมาเด้อ
เอ้า
หมูหมูน่ะเขาว่าเอาดอกหมูน่ะน่ะ
โอ้ยเว้าเรื่องไหมเว้าเรื่องไหม
เอาจังใจเอาใจใส่น้ำ
มื้อนี้มือมงคลเว้าเรื่องไหมโอ้ย
ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี
เอากับไส้นี่ล่ะแต่ใส่ของไส้นี่ล่ะอันนั้นก็ใส่สองของอักกันละ
ใช่ละเอา
มาใส่แล้ว
บอกทาง
ดีเลยว่ะ
ใส่ไม่พออยู่ใส่บัดนี้
เอาไม่เท่า
ไม่เท่าอยู่
เอาอยู่เตียงบ่
โอ้ย
บ่เห็นถือบ้านดิพ่อ
พอจำบอกไอ้บอกสร้างคนมายกกันเสาบ่นี่บอกสร้างคนมาอวยเสาบ่
อวยแล้วบ่อวยบ่เอาอันนั้น
คนอวยบ่ได้
แล้วเอามาเด้อ
นั่นเด้ สร้างสร้าง
สร้างมาอวยเสาให้เนี่ยเอารถหนักมาอวยเสาให้เนี่ย
วางอันเอาวางลูกหลานเขาอยู่ปักกุมสมเย็นเด้อ
ครับ
เออบ้านรุ่นเอาจ้างวางเอาสีเงินล้านเข้ามามือละแสนสองแสนเอาเสาที่เสาโซ่น่ะเสาแห้ง
เอาว่างเลย
อันนี้เสาแห้งก็ตัวนี้เสร็จละเจ้าไหนเสร็จละเขาเอาไว้
เอาต้นไหนก่อน
เนี่ยลุมลุมนั่นแม่นนี่แหละเสานี่
ปลายถือไปปลายถือไปปลายอวยทางไหนปลายถือไว้ไปทางไหน
เดี๋ยวจะอยู่ไปเลยว่าผมเป็นผู้จับอักเจ้าไป
อักอยู่กินแล้วเนาะ
เออ
อ่ะนี่ละเงินเอาเงินร้อยล้านพันล้าน
หมูสีบนเหนียวบ่
หลายล้านร้อยล้าน
บนย่างยี่คือหางนาคบนเหนียวบ่
ตรงตรง
กบซากส่งเงินแลนมาหอยมาเหนียวบ่คอยขาแลนมาห้อนบนนี่เอาบ่บนยศศักดิ์เข้ามาสู่บนนี่เอาบ่บางลูกหลานเขาอยู่ปักกุมชุมเย็นบางนี่เอาบ่เออบางนี่ล่ะเอาบ่
เอาตัวเอาดูเนี่ย
เอามองชุ่มมองเย็นเอามองร่ำมองรวยมองบ่เอื้อบ่อยากนี่
ปล่อยหัวอักเลยลูกหลานเออปล่อย
ละ ร้อยล้านพันล้านนี่ละ
เสาเอก
อันนี้เสาเอกแล้วพอเนาะ
มันดีดี
เอาลวดก็ได้เอาลวดมาให้
ได้แล้วพอแล้วได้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 แล้ว
ไปขอให้ลงอะไรมา
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
ใส่มาพี่ใส่มาพี่
อันได้อัน
ทางเด้อทางเด้อ
นี่เสานี่เสานี่พ่อเขาไปเฮ็ด
ฝากเรื่องฝากเรื่อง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 ฝากไปเรื่องฝากฝากไปเรื่องเดี๋ยวนี้หัก
มีของหลายเหลียวมาใส่บ่เหนียวบ่ ที่ให้เกิดเป็นดีเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านบ่เหนียวบ่
เอาเอาเอา
เอาแล้ว มองด้วยมองมองเองละ มองว่าเงินก็อยากร้อยล้านพันล้าน
เอาลวดมาเนี่ยจ้ะ
ไฟก็จะผม